ก็มาดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ เขาบอกว่าให้แก้ระบบสมการต่อไปนี้พร้อมทั้งเขียนกราฟเพื่อตรวจสอบคำตอบ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะกำหนดให้อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นสมการที่สอง อย่างโจทย์ข้อแรกเนี่ย เราจะนำสมการที่หนึ่งกับสองมาบวกกัน หรือไม่ก็ลบกันเพื่อตัดให้ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งหายไปถูกไหมคะ แต่ว่าจากจากโจทย์ข้อนี้นะคะ เราลองมาดูถ้าสมมติว่าเราเอาสมการมาบวกกัน ก็ x ก็ยังอยู่ y ก็ยังอยู่ เพราะอันนี้จะได้ สี่ เอ็กซ์ กับ สิบ วาย แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาสมการมาลบกันล่ะคะ หนึ่งลบสามก็ไม่หาย สี่ลบหกก็ไม่หาย ก็คือไม่ว่ามันจะเอามาบวกหรือว่าลบกันเนี่ย ตอนนี้ ตัวแปรยังไม่มีตัวอะไรหายไปเลย แต่ถ้ามันไม่มีตัวอะไรหายไปเลยเนี่ย มันก็จะทำให้ เราไม่สามารถแก้สมการออกมาได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือทำอะไรสักอย่างเพื่อที่ทำให้มันบวกหรือไม่ก็ลบกันแล้วเนี่ยทำให้ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งหายไป ซึ่ง พี่ก็เลยมีเทคนิคอันใหม่มาสอน นั่นก็คือการคูณทั้งสมการเข้าไปนั่นเอง จากสมการที่หนึ่งเราลองสังเกตว่า ถ้าสมมติว่าพี่สามารถเปลี่ยน x ตัวเนี้ยให้กลายเป็น สาม เอ็กซ์ ได้อะมันจะทำให้สองสมการเนี้ยพอลบกันน่ะ ตัวแปร x จะหายไปแล้วก็เหลือแค่ตัวแปร y เพราะฉะนั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะเปลี่ยน x ให้กลายเป็น สาม เอ็กซ์ เรามี วิธีการนั้นเนี่ยเราเรียกกันว่าการคูณทั้งสมการ ซึ่งการจะเปลี่ยนหนึ่งให้กลายเป็นสามได้ก็ต้องคูณสามถูกไหมคะ เรามาดูกัน ถ้าพี่เอาสมการที่หนึ่ง คูณสามเนี่ยมันหมายถึงว่าเอาสามอะคูณเข้าไปทั้งหมดเลย มันก็จะได้ออกมาเป็น สามคูณอยู่กับ x บวก สี่ วาย เนี่ยมีค่าเท่ากับสามคูณห้า ตามทันไหมคะ มันคือการเอาสามคูณเข้าไปทั้งสมการก็คือคูณเข้าไปทั้งสองข้างนั่นแหละค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น สาม เอ็กซ์ บวก สิบสอง วาย มีค่าเท่ากับ สิบห้า นั่นเอง ทีนี้เราก็จะได้สมการที่เป็น สาม เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ ซึ่งถ้าเราเอาสมการสองอันนี้มาลบกันน่ะ ก็จะทำให้ตัวแปร x หายไปได้ แล้วเราก็จะสามารถแก้สมการเพื่อหาค่า y ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะทำก็เลยขอเป็นการกำหนดให้อันนี้เป็นสมการที่สาม แล้วหลังจากนั้น พี่ก็ขอเอาสมการที่สองลบสมการที่สาม การลบกันก็คือการเอาฝั่งเดียวกันมาลบกันถูกไหมคะ ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ บวก หก วาย ลบ สาม เอ็กซ์ บวก สิบสอง วาย มีค่าเท่ากับ เก้า ลบ สิบห้า ฝั่งนี้ สาม เอ็กซ์ บวก หก วาย เหมือนเดิม ลบกระจายเข้าไปเป็นลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบสอง เอ็กซ์ ขอโทษค่ะ ลบ สิบสอง วาย มีค่าเท่ากับ เก้า ลบ สิบห้า ก็คือ ลบหก สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ หายไป เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ หก วาย ลบ สิบสอง วาย ลบกันออกมาเป็น ลบ หก วาย มีค่าเท่ากับ ลบหก เพราะฉะนั้น y เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง ทีนี้เราก็ได้ หนึ่ง ออกมาแล้วว่า y มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ต่อมาสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาค่า y ขอโทษค่ะ หาค่า x แล้วจากสมการเนี่ยนะคะ เราก็สามารถทำโดยวิธีการคล้ายๆเดิมก็ได้ โดยหาอะไรสักอย่างมาคูณตัวนี้ หาอะไรสักอย่างมาคูณสมการนี้ แล้วจากนั้นก็นำสมการไม่มาบวกก็ลบกัน แล้วเราก็จะได้ว่า y ก็ตัดกันไป แล้วก็จะเหลือแค่ค่า x แล้วเราก็สามารถแก้สมการเพื่อหาค่า x ได้ แต่มันยังมีอีกวิธีการหนึ่ง นั่นคือการแทนค่า y เข้าไปในสมการไหนก็ได้สักสมการ แล้วเราก็สามารถหาค่า x ได้เหมือนกัน ก็คือพูดง่ายๆก็คือมีสองวิธีนั่นเองให้เลือกใช้ ซึ่งข้อนี้ก็พี่จะทำให้ดูทั้งสองวิธีละกัน ถ้าสมมุติว่าเอาวิธีการที่เราเคยทำกันมาก่อนแล้วก็คือการเอาอะไรสักอย่างมาคูณสมการที่หนึ่ง อะไรสักอย่างมาคูณกับสมการที่สอง แล้วหลังจากนั้นก็เอาสมการมาไม่บวกก็ลบกัน แล้วก็หาค่า x นะคะ เรามาดูกัน เนื่องจากว่ามันเป็น สี่ กับ หก พี่รู้มาว่าคอรนอของ สี่ กับ หก อ่ะ คือ สิบสอง เพราะฉะนั้นถ้าเอา สาม คูณสมการที่หนึ่ง สอง คูณสมการนี้ มันจะทำให้สัมประสิทธิ์หน้า y เนี่ยเป็น สิบสอง เหมือนกัน แต่ถ้าเอาสองสมการนี้มาลบกันอ่ะ จะทำให้ y หายไปได้ ก็จะเหลือแค่ค่า x เพราะฉะนั้นเรามาทำตามวิธีการที่พี่บอก ก็คือสมการที่หนึ่งคูณสาม ก็จะออกมาเป็น สาม เอ็กซ์ บวก สิบสอง วาย มีค่าเท่ากับ สิบห้า ให้เป็น สมการที่สาม ต่อมาเอาสมการที่สอง คูณกับสอง ก็จะออกมาเป็น หก x บวก สิบสอง y มีค่าเท่ากับ สิบแปด ให้เป็นสมการที่สี่ เห็นไหมคะว่าสัมประสิทธิ์หน้า y มันกลายเป็น สิบสอง เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสมการสองอันนี้มา ลบกัน ขออนุญาตเอาสมการที่สี่ลบสมการที่สาม ถ้าเขียนแบบนี้ก็แปลว่าเอาสมการที่สี่เป็นตัวตั้งถูกไหมคะ มันก็เลยออกมาเป็น หก x บวก สิบสอง y ลบ สาม x บวก สิบสอง y มีค่าเท่ากับ สิบแปด ลบ สิบห้า อันนี้ก็เป็น หก x บวก สิบสอง y ลบกระจายเข้าไปเป็นลบ สาม x ลบ สิบสอง y มีค่าเท่ากับ สิบแปด ลบ สิบห้า ก็คือ สาม สิบสอง y กับลบ สิบสอง y ตัดกัน เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ตัวแปร x เราก็สามารถแก้สมการออกมาได้ค่ะ หก x ลบ สาม x ก็เหลือ สาม x มีค่าเท่ากับ สาม เพราะฉะนั้น x เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง ทีนี้เราก็สามารถ หาค่า x ได้แล้ว แล้วเราก็มีค่า y แล้ว ก็คือ y เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้คำตอบที่เราได้มาก็คือจุดหนึ่ง หนึ่ง นั่นเอง แต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่ามันมีวิธีการหาคำตอบสองแบบ ถ้าสมมติว่าเราไม่เอาสมการมาคูณกันเพื่อกำจัดตัวแปรแบบนี้ เรายังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการแทนค่า ถ้าสมมติว่าตอนนี้เรารู้แค่ว่า y เท่ากับหนึ่ง แล้วพี่ขอเอา y เท่ากับหนึ่งอันเนี้ยไปแทน ในสมการไหนก็ได้ สมมติว่าพี่เลือกสมการที่หนึ่งแล้วกัน เราก็จะสามารถหาค่า x ได้เหมือนกัน ฟังดูงงๆ อาจจะลองมาช่วยกันแทนค่าดูนะคะ y เท่ากับหนึ่ง แทนเข้าไปในสมการที่หนึ่งแล้วกันค่ะ จะได้ออกมาว่า x บวกสี่ y มีค่าเท่ากับหนึ่ง มีค่าเท่ากับห้าแบบนี้ x บวกสี่ มีค่าเท่ากับห้า เพราะฉะนั้น x เดียวก็เลยเป็นหนึ่ง ซึ่งถ้าเราหาคำตอบด้วยวิธีการนี้ มันก็จะได้คำตอบเดียวกับการที่เราหาด้วยวิธีการแบบนี้ ก็คือแล้วแต่ว่าเราอยากจะหาด้วยวิธีไหนก็ได้ แต่ว่าเราจะได้คำตอบที่ตรงกัน แล้วคำตอบของระบบสมการนี้ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง แต่ว่าเพื่อความมั่นใจเราจะมาลองช่วยกันวาดกราฟ แล้วก็ดูว่ากราฟนั้นตัดกันที่จุด หนึ่ง หนึ่ง จริงหรือเปล่า ลองมาช่วยกันดูนะคะ มาดูกันที่สมการที่หนึ่ง ดูจุดตัดกัน ถ้าเราให้ x เป็นศูนย์ บวก สี่ y มีค่าเท่ากับห้า y เดียวมีค่าเท่ากับห้าส่วนสี่ หรือก็คือ หนึ่งจุดสองห้า นั่นเอง แล้วถ้าเราให้ y เป็นศูนย์บ้างล่ะคะ สี่คูณศูนย์เป็นศูนย์เพราะฉะนั้น x เดียวก็เลยเป็นห้า ก็ลองมาช่วยกัน วาดกราฟของสมการอันแรกกันก่อนดีกว่า แล้วได้จุดตัดออกมาสองอันก็เพียงพอสำหรับการวาดเส้นตรงถูกไหมคะ จุดแรกก็คือ ศูนย์กับ หนึ่งจุดสองห้า x เป็นศูนย์ y เป็น หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็จุดห้าศูนย์ แล้วหลังจากนั้นก็ วาด ชื่อแบบนี้เลย แล้วเราก็ได้กราฟของสมการแรกก็คือ x บวก สี่ y มีค่าเท่ากับห้า ต่อมามาช่วยกันวาด กราฟอันที่สอง วิธีการก็เหมือนเดิมค่ะ หาสักสองจุด ขอจุดแรกให้ x เป็นศูนย์ ถ้า x เป็นศูนย์ก็เป็นสามคูณศูนย์ บวก หก y มีค่าเท่ากับเก้า สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ y เดียวเป็นเก้าส่วนหก หรือก็คือสามส่วนสองหรือก็คือ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง อีกจุดหนึ่งให้ y เป็นศูนย์แล้วกันค่ะ จะได้ออกมาเป็น สาม x บวก หก y เป็นศูนย์มีค่าเท่ากับเก้า หกคูณศูนย์ได้ศูนย์เพราะฉะนั้น x เดียวมีค่าเท่ากับเก้าส่วนสามหรือก็คือสามนั่นเอง ได้จุดตัดออกมาแล้วเป็นจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า แล้วก็สามศูนย์ค่ะ แล้วก็ลากเส้น ก็เลยได้สมการ สาม x บวก หก y มีค่าเท่ากับเก้า มาช่วยกันดูจุดตัดเลยค่ะ มันตัดกันตรงนี้ ซึ่งมันก็คือจุดหนึ่ง หนึ่งนั่นเอง ก็ ตรงกับสิ่งที่เราหาได้ว่ามันตัดกันที่จุดหนึ่ง หนึ่งพอดี เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็แก้สมการได้ถูกต้องแล้วนั่นเอง เย้
อืม